มื้อเช้าได้ยินข่าวว่าเพิ่นเฮ็ดแนวกิน บัดนี้เพิ่นสิมาเฮ็ดของหวานเด้บัดนี้ มื้อเช้าเฮ็ดของคาว บัดนี้สิมาเฮ็ดของหวาน เจ้าต้องนะ เจ้าต้องซื้อกระต่ายมาไว้นั่งขูดคือจั่งแม่เบี้ยไปลุง
หนังเรื่องแม่เบี้ยเหรอ
เอาอยู่บ่ เอาอยู่บ่ไปเลยวะ กระต่าย
ไอ้กระต่ายนะ
กระต่ายให้เรานั่งขูด
ความพยายาม
จะทำให้สวยมันยากอะไรล่ะ อ่ะ พิสูจน์ว่าสวยไหม
เอาอย่าเชื่อเบิ่งเบิ่ง
กีฬาพิสูจน์ว่าสวยไหม
โอ้ย ดูเส้นเลย อย่างกับอะไรอะ จะกินแบบนี้ ถ้าคนไม่มีฟันกินไม่ได้เลยเนี่ย
ดีเดียดีเดียดึดเลยบุตรตัว อันนึงยังคาแข้วอยู่ อันนึงลงฮอด
ถามจริง
ฮอดกระเพาะนะ
ไม่ได้อย่างนี้เหรอ คอยไม่เชื่อ อ่ะ เปรี้ยว คนมีฟัน
เอา
ต้องให้เปรี้ยวชิมอ่ะ เปรี้ยวชิม คนมีฟันกินได้ปะ
ฟันเล็ก เล็กแมว
มาละคุณ เรามาละ เรามาตามเอาอุปกรณ์กีฬา พอดีเลย เอามาเบิ่งแหน่
อันนี้มันคืออะไร
ค่อยพอจะติดไว้
อันนี้มัน
มาเบิ่ง
อันนี้มันคืออันนั้นลูก
ตั้งใจขนาดนะครับ ตั้งใจขนาดนะ
เอานาง ตัวสิซื้อเลขบ่บ่นี่
ซื้อแล้ว
ว่าตัวคือมาถามเลย เอิ้นซื้อเลยว่ะ ผู้เดียวมีแต่เฮามาออยตัวซื้อ
ข้อยมีในใจแล้ว
มีในใจบ่
เฮ้ย ข้อยมีในใจ
อย่าถามหา 9339
เป็นเลขเดียวกันหรือเปล่า
เออ ผมอ่านว่าวันที่นี่
เป็นเลขเดียวกันไหม
918
อันนี้ก็ญาติข่อยอีกแล้ว ว่ากินข้าวก็ให้ทายแล้ว แล้วมาขูดบักพร้าวยังสิมาญาติอีกอยู่ ก็สิเอาทุกช็อตเลยก็เลย เอาเงินมายืมกันนะ
บ่มี
ซื้อเลขไหม
บ่
โอ้
มันดวงไม่ตรงกัน อย่าเอาเลย
ยืมก็บ่ได้ ขี้ถี่ให้
เอากับคนอื่นซะ
บ่สิยืมเจ้าได้ไหม
เอาแว่นตาตัวไปใส่แล้วตัวไปใส่แว่นตา
ข่อยสิซบตา เฮ้ย มาแล้ว หยุดได้เลยไอ้ หยุด หยุดเจ้า หยุด หยุด หยุดเจ้า หยุด ไอ้ผู้เดียวข่อย แล้วมาญาติตะกี้ข่อยไปปากข่อยติไทยหยังแล้วก็ญาติข่อยอยู่หั่นน่ะ
มันเอ็ดนะ
ญาติเหลวก็นั่งกินข้าวแล้วก็ไทย
พี่นุวัฒน์ทักหาเนาะ อันแรงเพิ่นไปมอบอัน
เดี๋ยวข่อยถามแหน่
ครับผม
อันเพิ่นสิบ่เกี่ยงกันบ่
พระบ่ครับ
เออ
โอ้ย เกี่ยง
ท่านซอยแม่ ท่านซอยแม่ ปฏิวัติ
แขนหลายคน
เพิ่นสิบ่ว่าท่านซอยแม่ ท่านซอยแม่สิบ่ว่า
เป็นหนังหนาคอมือ
เอาไป
พระบ่ว่าแบบนั้น
วางเลย เชิญท่านก่อน
พี่อนุวัฒน์เพิ่นโทรหาเพิ่นไปมอบมื้อนี้ 4 โมงแลง
โอ้ ซ่าเกินไปแล้วเจ้า
ไม่เป็นไร มีหลายลูก
38 นะ 38 มันบ่มี มีแต่ 383
มาหา 38 ให้
ลืม
เออน้ำมะพร้าวทึนทึก
อืม
อันนี้คือของทันสมัย
เฮ็ดอีหยังก่อน
อันนี้คือแน่ปัญญาเอา
เออ
อย่าหัวเราะดิ
โอ้ยไปทำธุระรถไม่มีปัญญาดูอะไร
ป้าเจ้ามาลองซิมออมลุงพลเราเห็นดู เออออมผัว
ของที่ผ่าน
ออมผัวเจ้า
ของที่ผ่านเหล็กรสคนละรสชาตินะ
คนละรสชาติดิครับ อันนี้มันจะออกสมๆเนี่ยถ้าถึกเล็กอะ ถ้าถึกเล็กมันจะออกสมๆถ้าถึกไม่มันจะออกธรรมชาติมันสิ
เดี๋ยวขออนุญาตชี้มือมันแตกต่างกันหมดเลย
อันนี้ไม้ไผ่อันนี้ไม้ไผ่
ผมเอาเต้นแต่ซ่อนขูดนะ
เออ ไม้ไผ่ไม้ไผ่
เฮ็ดเป็น
ไม้ไผ่ขูด มันสิเป็นรสชาติมันสิเป็นรสชาติมะพร้าวคือเก่าอะนะธรรมชาติก็ธรรมชาติ
คล้ายๆกับปิ้งปลาเนาะ
ถ้าเจ้าสิไล่อีกแล้วบ่ เจ้าสิไล่ TikTok อีกแล้วบ่
มาไม่ทันซ้ำปะดา
โบราณโบราณ
ปะดามาไม่ทัน ในที่สุดลุงช่างก็ทำสำเร็จแล้ว
มีหลายลูก
มาไปลองขูดแบบไวๆกับทำเป็นเส้น
อืม
ต่างกันนี่แหละ
เพิ่นมากินข้าวแล้วครับ อันเมื่อกี้ยาชีแล้วไปจุดธูปมาไปจุดธูปขอปูให้ป้าออกมากินข้าว
มันอยากตายแล้วเนาะ
ไปจุดธูปขอปูขอให้ป้าให้ป้าออกมากินข้าวน่ะดักวะ อ๋อติ
หาจะประเด็นแล้วเท่า
แม่นมายาชีเจ้าไปขอปูวางไหน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าไปขอปูวางไหน
ดูแล้วว่าจะปั่นกันเมื่อวานนี่ก็กันกายมาถือว่าพ่อได้เว้า
ฮะ
ซุ่มนี้ล่ะ
อีหยังอีก
กันละงินอยู่
แฟนคนพักจะพาเพิ่ม
แม่สมผัก
เอามายามาให้
สมพักแม่ยาอ้อมผัว
ลูกไผ่ขายมายาสมพักมาให้ซื่นปาก
อืม
อันนี้อ้อมผัว
อันนั้นอ้อมผัว
ไม่อ้อมหมูอ้อมผัว
กี้นี่เขาเจ้า
ผัวจะอ้อม
บ้านหวาน
เออ
สรสี
รับพริกจักหน่อยนึง
ไปบอกว่า
บ้านหวานมาเลยสรสีไปเจ้าต้นต้นเลย ผมลง
กับพริกเก่าผู้ดังขึ้นจึ้งเลย พริกขึ้นผู้ดัง
บางกล้องกัน ราคาสักหมื่นเขาเว้านะ
ก็ซ้ำเหลียว
อะไรได้ใจกัน
อันนี้กระดาษญาติต้องท้ายคลิปข่อยเด้อเดี๋ยวนี้มันจังไหนก่อน เดี๋ยว เดี๋ยวคอยถามเจ้าคน เจ้าไปจุดถูกขอผู้ว่างหนึ่ง
ให้ป้าแตนถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง
อ๋อโอเคข่อยถึงว่าขอให้มันออกมากินข้าวไวๆเห็นปะ
ทานทำไมเหรอ
เลขที่มันจะมา
เผา
เผา
เจ้าว่าพวกเขา
เกิดพอจะมาแต่ก็ซื้อบ้านเลขที่ไปแล้ว
เออบ้านเราที่เลย
ฝันบ่ ฝัน ฮะ ตุลา ตุลาบ่ เอาเลยตุลามันเกิดบ่โอมบ่
13 13 13 13
อ๋อมันเกิดบ่โอมนะ
อืม
คือมันเกิดลูกไส้กันแล้วบ่ ไส้จะครบ18แล้วตอนนี้
ผู้ใด
อืม
13จะมืดแล้วบ่13เจ้านะ ตาโอ๊ต
อืม
ตาโอ๊ต13จะมืดแล้วบ่
กินข้าวกัน เออ ขีดไม้ละ
หนึ่ง
อะไรก็นั่ง
13
โอ้ย
ว้ายเจียมไม่อยู่กันน้องเปรี้ยวขวาได้เสมอเลยนะ
สิแกบอกพริกสวน พะโล้อะไร
นุ้ยน้องเปรี้ยวขอได้เอิร์ธ
อย่าฟ้าอย่าฟ้าเอาแต่
มันหินน่ะนะ
มันบ่ได้ยากเด้สำหรับน้องเปรี้ยวนะ
เออ
มาส่งแต่ตีห้าพุ่นเด้
เออตัวนี้มันหาซื้อลอตเตอรี่ได้แล้วเนี่ย
อันเดนะป้าทบ้านอีกสองลูกนะอยู่ในนั้น
เขาซื้อได้น่าแล้วเขาซื้อได้บริกี้คอย
อืม
ว่า
ปัดกัน
<laughs>
ก็ต้องฝันต่อไปไปเลย
ก็ต้องฟัดต่อไปเลย
ขอกำ
เป็นยอด
ที่
เป็นยอดที่ไปชุบโตนะบ่
วันที่ 31เดี๋ยวมาหา วันที่1
31 ฮะ
เดือนนี้มันออกวันที่1บ่
เออ
12ใบเนาะ
ค่อยลาม
ก็ยังมาหลับ
อืม อืม อืม
มันจะไปลอยน้ำมันโซ่สุไหลหนีไปเลย ไปลอยน้ำมันโซ่สุไหลหนีไปน้ำไปเลย ป้า
แม่
ลงมาลัดเอาเล่นจะได้แหละหน่อย
ได้ชวนพิษน่ะ เพิ่นบอกให้
ฮะ
ลัดเอาโจ๊กเขาลอยอยู่เทิงโจ๊กมันลงมาเขา
ซื้อแต่ 338 นะเด้อ
อ้าว
ก็เล่นน้ำอยู่ใต้อยู่เลย
ข้อยก็ไปลัดเอาอยู่นั่นดิข้อยไปลัดเอาอยู่ชั้นสามมันดิ
นี่ 65
เออ ข้อยขึ้นไปชั้นบนสุดข้อยไป
ซื้อ65
นั่นแหละข้อยก็มาลัดเอาอยู่ชั้นสาม
จะเป็นเลขอย่างโมโหแล้วแกบอกอยู่ก็เลยเออซื้อลองซื้อตามเพิ่น
โอเคนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
เพราะว่าดวงเพิ่นมีดวงเนาะ
ซื้อไป 65ใบกดก็
อืม